สวัสดีค่ะคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำนายดวงชะตาตามตำราพรหมชาติไทยโบราณจะพามาเจาะลึกสำหรับชายหญิงที่ตกที่นั่งของฉัตรเงินโดยจะมีหลักเกณฑ์การนับดังต่อไปนี้นะคะเจ้าของดวงชะตาเป็นชายนับหนึ่งตรงเจดีย์วนไปทางขวามือจนครบอายุปัจจุบันเจ้าของดวงชะตาเป็นหญิงนับหนึ่งตรงเจดีย์วนไปทางซ้ายมือจนครบอายุปัจจุบันแล้วมาฟังหลักคำทำนายสำหรับชายหญิงที่ตกที่นั่งของฉัตรเงินจะมีชายที่อายุ 26 ปี 38 ปี 50 ปี 62 ปี และหญิงที่มีอายุ 24 ปี 36 ปี 48 ปี 60 ปีทำนายว่าช่วงอายุตามตำราพรหมชาติที่ท่านตกที่นั่งของฉัตรเงินในปีนี้ท่านจะมีความสุขมีโชคลาภเงินทองเข้ามาประสบโชคได้ทรัพย์ดั่งใจหมายจะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือให้หากเดือดร้อนมีปัญหาก็จะคลี่คลายมีแนวทางออกมีแนวทางแก้ที่ดีหากทำการค้าขายทำการลงทุนทำกิจการก็เจริญก้าวหน้าได้ผลดีคิดการใหญ่โตก็จะประสบผลสำเร็จในช่วงปีนั้นๆตามตำราพรหมชาติที่ตกที่นั่งของฉัตรเงินถือว่าเป็นที่นั่งที่ดีในช่วงปีนั้นสำหรับชายหญิงก็จะมีสุขภาพสมบูรณ์ดีไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่มีอาการป่วยหนักร้ายแรงแต่เรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุต่างๆยังให้ระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นการขับรถหรือยวดยานพาหนะต่างๆแต่มีเกณฑ์โอกาสที่จะได้รับฟังข่าวดีไม่ว่าจะเป็นบุคคลในครอบครัว ก็จะมีข่าวดีมีเรื่องดีเข้ามาถือว่าเป็นช่วงปีที่ดีส่วนเรื่องอุบัติเหตุหรือเรื่องขับรถก็ยังให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุหรือสิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้นแต่ยังไม่ถึงมีดวงข่าวเคราะห์ร้ายหรือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหนักการงานราบรื่นดีไม่มีอุปสรรคมีโอกาสได้รับฟังข่าวดีมีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสได้รับความยกยอสรรเสริญจากเจ้านายถือว่าเป็นปีดีในช่วงของการงานก็จะเจริญก้าวหน้ามีเรื่องดีเข้ามาส่วนในเรื่องของความรักหรือการใช้ชีวิตคู่ราบรื่นดีอาจมีปากเสียงทะเลาะกันบ้างแต่ก็เป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่สามารถปรับจูนความเข้าใจกันได้และผ่าน ช่วงปัญหาตรงนี้ไปได้ในเรื่องของความรัก ถ้าหากคนโสดอาจจะมีเกณฑ์การได้พบคู่ตามหมาย มีโอกาสได้พบปะ มีโอกาสได้พบเจอ มีเกณฑ์การสังสรรค์ มีเกณฑ์การได้ติดต่อการได้พูดคุยสำหรับดวงคนโสด และอาจมีดวงการเงินลาภลอยเข้ามา อย่างไม่คาดคิดเกิดขึ้น และอาจจะมีสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังสิ่งที่ปรารถนา และในปีนี้ก็ยังให้ระวังในเรื่องของอารมณ์อยู่เช่นกัน ให้ระวังในเรื่องของความคิด ระวังเรื่องของความใจร้อน มีปัญหาอะไรเข้ามาบ้าง แต่ก็จะสามารถเคลียร์กันได้ และผ่านปัญหาเรื่องทุกข์ร้อนใจไปได้นะคะ ในช่วงของปีที่ตกที่นั่งของฉัตรเงินสำหรับชายหญิงนะคะ นี่ก็คือคำทำนายนะคะสำหรับคนที่ตกที่นั่งของฉัตรเงินนะคะ มันทำบุญทำกุศลสะสมคุณงามความดีนะคะ ความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ